สวัสดีครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้เราอยู่ที่ชุมชนบุญร่มไทรนะฮะ ชาวบ้านกำลังรื้อ บ้านที่ เคยอยู่อาศัยนะฮะรื้อออกแล้ว ผู้ว่าการรถไฟได้ ลงพื้นที่นะฮะ แล้วก็บอกว่าเดือนนี้จะมีการส่งมอบพื้นที่นะฮะเดือนกรกฎาคม วันนี้ก็มาชมนะเป็นอีกหนึ่งหลังนะที่ กำลังรื้อ นี่ฮะเราเห็นกำลังรื้อกันอยู่ ก็ต้องย้ายแล้วครับเราบุกรุกเขา หลังนี้ก็เป็นหลังแรกๆที่เราเห็นอยู่หลังคานั้นก็บ่งบอกว่าเก่านะครับสร้างมานาน ก็รื้อย้ายกันแล้วครับ หลักๆหลักๆนะฮะหลายหลังก็ยื้อย้ายรื้อย้ายกันไปหมดแล้วนะครับ ถึงเวลาก็ต้องไปแล้วนะครับนี่ ก็มันไม่ใช่ของเราเราก็ต้องไปนะครับก็ ทุกคนก็ต้องแยกย้ายนะครับคืนที่คืนทางให้เจ้าของที่เขาเอาไปทำประโยชน์ เพื่อความเจริญต่อไป อันนี้สอบถามนะครับก็เป็นการรถไฟจ้างจ้างเจ้าหน้าที่มามารื้อนะครับ
ไม่รู้นะเขาคุยกันยังไงผมไม่รู้นะ
อืม ก็รื้อแล้วฮะเพราะว่าที่บุกรุกที่นี่ชุมชนบุญร่มไทร
ก็เรียกชุมชนอะไรตรงนี้นะ
ชุมชนบุญร่มไทรนะฮะตรงนี้
ชุมชนโพล้มไทร
บุญร่มไทร
อ๋อบุญ
ก็รื้อหมดนะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่คนที่มารื้อนะฮะบอกว่า รับจ้างให้รื้อตลอดแนวเลยนะครับหลังไหนที่ยังไม่รื้อเขาจะเข้าไปรื้อให้หมดเลย ก็โอเคนะฮะแต่เป็น รู้สึกว่าการรถไฟจะให้มารื้อนะฮะ
เป็นพนักงานจังหวัด ก็เป็นพยาไทยอ่ะ นี่ซอยห้า ฝั่งนู้นอ่ะ ไหนอ่ะฝั่งนู้นไม่ใช่รู้ฝั่งนี้อย่างเดียว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนบุญร่มไทรนะฮะ นี่คือช่วงตรงกลางนะครับ ที่เคยมานั้นยังไม่ถูกรื้อแต่วันนี้นะฮะวันนี้วันที่สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นถูกรื้อไปแล้ว เดิมทีเมื่อวันที่แปดมิถุนายน ที่ผ่านมานะครับมิถุนายนเดือนที่แล้วมิถุนายนนะฮะ <laughs> เราพูดกลางสนามนะ ก็มีผู้ว่าการรถไฟนะครับลงมาเจรจานะครับ เจรจาเกี่ยวกับพื้นที่ แล้วก็บอกว่า กรกฎาคมนี้จะมีการส่งมอบนะฮะซึ่งวันนี้ก็มาดูแล้ว โอเคครับมีการรื้อพร้อมส่งมอบเรียบร้อย แล้วก็ผู้ว่าการรถไฟก็ทำความเข้าใจกับผู้ ที่อยู่อาศัยบริเวณนี้ฮะยินยอมออกนอกพื้นที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งมอบให้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละฮะจริงๆแล้ว การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับการรถไฟก็ ขอความร่วมมือนะมีความร่วมมือตกลงกันกับ ทางการเคหะแห่งชาตินะจัดสร้างอาคารที่พักอาศัยขนาดสามร้อยสิบห้ายูนิตนะบริเวณพื้นที่ริมบึงมักกะสัน เขตราชเทวีหลังจากที่รื้อตรงนี้ไป ก็จะให้ไปอยู่ตรงนั้นนะเป็นการเข้าอยู่ อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะก็มีการออกแบบเป็นห้องพักขนาด ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรแล้วก็ สามสิบสี่จุดหก ตารางเมตร มีพื้นที่รองรับมีอะไรทุกอย่างฮะแต่ว่าจะสร้างตัวไหนนั้นเราไม่รู้ ก็เป็นการพูดคุยนะการรถไฟก็ตั้งใจอย่างยิ่งนะที่จะดูแลผู้ได้รับผลกระทบก็คือผู้ที่บุกรุกในพื้นที่นี่แหละแต่วันนี้เรามาดูแล้วก็น่าจะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่รื้อออกไป ดูจากภาพนะฮะ รื้อไปเยอะเลยครับมี เสื้อผ้ามาตากประปรายนะเพราะตรงนี้แดดดี แดดแรงแต่ว่าบ้านพักที่เป็นอาคารมั่นคงถาวรนั้นไม่มีแล้วนะครับถูกรื้อออกไปหมดแล้ว มีก็เล้ากงเล้าไก่สำหรับคนที่อยู่ชุมชนใกล้ๆนะอาจจะไม่มีพื้นที่โล่งทำกิจกรรมก็อาจจะมาใช้ใช้พื้นที่ เป็นบางครั้งบางคราวนะฮะแล้วก็เมื่อมีการใช้พื้นที่เต็ม พื้นที่ของการรถไฟแล้วก็คงจะไม่มีมาแล้วนะฮะตรงนี้ก็เป็นห้องน้องห้องน้ำเก่านี่อาคารสังกะสีนะพร้อมรื้อ ถามคนรื้อแล้วเมื่อกี้รื้อหมดครับหมดทั้งแถบเลย ตรงไหนที่ไม่รื้อก็เข้ารื้อให้หมด วันนี้ก็รายงานความคืบหน้านะครับสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ ชุมชนบุญร่มไทร Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน จากพื้นที่จริงนะครับ สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ชุมชนบุญร่มไทร หรือพร้อมไปพร้อมจาก วันนี้ก็สวัสดีครับ